แพ้แล้ว
แหม
เดี๋ยวก็ขาดโอ้โหท่านรู้สาประคองเล่น เล่นเล่นอยู่พวกร่างไกลตัดสายมีเป้
นี่ครับการตกปลาที่เรียบร้อย นั่งพระเพียมตกปลา
ก่อนได้ปลานี่กลับไปจะพา
มันจะล้างไม่อะไรนะเป็นโอ้โห หมดโลกยังครับเนี่ย มีกี่เมตรนะครับ โอ้ไม่ใช่ว่ารอดทุ่นไปนู่นแล้วเหรอ
อย่าแม่งทุ่นเหลือขยับ
ที่เห็น
ตัวปริศนาใต้น้ำนะครับ
กดหัวเหมือนช่อนไหมครับ
ไม่อยากเกี่ยวแต่มันไม่สวิง ไม่รู้ว่าเบา
<laughs> นึกว่าเบา
มาแล้วกลัวโผล่แล้ว
เฮ้ย ว้าว โอ้ย สายบาดสายบาด
ไม่บาดแล้ว
มัน มุดท้ายเรือเลยอ่ะอ้าว ว้าวมาแล้ว
จับหางมันนะมั้ง โอ้เหี้ยไปนู่นลอยนิ่งอ่ะ เฮ้ยจะจับเหยียบปึ๊ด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  เดี๋ยวเกี่ยวให้บางๆเลย
อัดขึ้นมาเลยครับ อุ้ยตัวนี้เนี่ยได้เลือดแล้ว
วิหล่อเลยอ่ะ
เอา รอเลยครับเอาโชว์จับจับ โอเคครับ สวยงามครับผม